สวัสดีค่ะคุณยายสวยไหมคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณยายอู้วันนี้คุณยายสวยจังเลยนะคะ คุณยายมาเที่ยวที่ไหนคะนี่
มาเที่ยวหาดโนนหินแห่ค่ะ
จ้า โอ
นี่ป้าย้ค่ะ
สวยจังเลยค่ะ
โนนหินแห่ บ้านหนองหมดแอตำบลหนองเรืออำเภอโนนสัง
สวยมากเลย จ้า
จังหวัดหนองบัวลำพูจ้า
ค่ะ สวยมากเลยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ
มาเที่ยวนะคะ สนุกมาก
โอเค
ที่เล่นเยอะแยะเลย
น้ำเย็นสบายใช่ไหมคะคุณยาย
น้ำเย็นไม่เละไม่น้ำสะอาดดี
จ้า โอเค ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวพี่มารีวนดูรอบๆนะคะเพื่อนๆ หาดสวยมากๆเลยค่ะ มีคนมาเที่ยวเยอะเลยนักท่องเที่ยวมาเต็มเลยนะคะ ตอนนี้พี่มารีมาตอนเย็นๆนะคะ ก็จะได้วิวสวยๆนะคะเพื่อนๆ สะอาดสะอ้านมากเลยค่ะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ แหล่งท่องเที่ยวอ่า บ้านหนองเหมือนแอนะคะเพื่อนๆ คุณยายบ๊ายบายก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย